กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวขานรับนโยบายรัฐบาลตามแนวทาง ชุมชนท่องเที่ยวสีขาว โดยพลตำรวจโทศักดิ์ศิลาเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้เป็นประธานเปิดโครงการปล่อยแถวปฏิบัติการณถนนคนเดิน pattaya โดยมีพลตำรวจโทอาชยนไกรทอง ผู้บัญชาการปปส.พร้อมด้วยผู้แทน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โครงการดำเนินงานในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ 33 แห่งทั่วประเทศ ภายใต้แนวคิดชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็ง มุ่งสร้างพื้นที่ปลอดยาเสพติด ผ่านการตรวจคัดกรอง และสุ่มตรวจสารเสพติด สะท้อนความร่วมมือเชิงบูรณาการในการกวาดล้างยาเสพติด พร้อมยกระดับความปลอดภัย และสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว ทำงานควบคู่ไปกับสายด่วนตำรวจท่องเที่ยว 1155 แอปพลิเคชัน Thailand Tourist Police รองรับการแจ้งตลอด 24 ชั่วโมง สะท้อนความร่วมมือและความพร้อมในการดูแลนักท่องเที่ยวค่ะ
ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ก็มาประชุมในส่วนของเรื่องความเชื่อมั่นการเตรียมการทั้งในเรื่องของงานพลุ pattaya งานซีเกมที่จะมีการใช้สนามแข่งขันที่จังหวัดชลบุรี ก็มีการประชุมในความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ดำเนินการในเรื่องของโครงการชุมชนท่องเที่ยวสีขาว เราอยากให้ น้องๆที่ในเรื่องของพนักงานขับรถขับเรือเนี่ยนะครับปลอดจากสารยาเสพติด ซึ่งตามนโยบายของรัฐบาลนะครับในเรื่องของการที่จะปราบปรามยาเสพติดต่างๆนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของการที่ต้องรับนักท่องเที่ยวนะครับ เราก็ทำโครงการ 3 เดือนเนี่ยครับพฤศจิกาธันวามกราแล้วเราทำพร้อมกันทั่วประเทศ ก็ทั้งหมดเนี่ยตั้งเป้าไว้ 7,500 คน เดือนละ 2,500 นะครับ 3 เดือนนี้เราก็จะคัดกรองแล้วก็เก็บเป็นข้อมูลบุคคลที่อยู่ในแวดวงของการท่องเที่ยว ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับความร่วมมือที่ดีครับ วันนี้เราตรวจที่แหลมบริหายท่าเรือนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ Walking Street นะครับ แล้วก็ทำพร้อมกันทั่วประเทศเป็นความร่วมมือของหน่วยงานของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเรากับสำนักงานปปสกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับในเรื่องของการคัดกรองบุคคลในวงจรท่องเที่ยวครับ
มีเน้นอะไรเป็นพิเศษไหมครับผมในวันนี้ครับ เน้นอะไรเป็นพิเศษครับเน้นนะครับเน้นเกี่ยวกับตำรวจเน้นเกี่ยวอะไรเป็นพิเศษ
เน้นย้ำเกี่ยวกับความ
ใช่ครับก็คือเน้นในเรื่องของความปลอดภัยให้บุคคลที่อยู่ในวงจรท่องเที่ยวให้เขาปราศจากในเรื่องของการที่ไปเสพยาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
ปลอดภัยยังไงบ้าง ตรงนี้มีความน่าเป็นห่วงยังไงบ้างไหมครับ จากการลงพื้นที่วันนี้
ก็วันนี้ก็ดูในเรื่องของมาตรฐานการปลอดภัยนะครับ อันดับแรกต้องเรียนว่าฟังสัญญาณดูคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในช่วง high season ในช่วงของซีเกมหรือว่างานพลุ pattaya เนี่ยจำนวนมาก สร้างมูลค่าเศรษฐกิจจำนวนมากนะครับ ก็ ในส่วนของการปฏิบัติเนี่ยเราก็มีความร่วมมือนะครับกับทุกหน่วยงานนะครับ ก็สามารถที่จะบริหารจัดการนะครับในความที่จะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องการดูแลนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีครับ
อยากฝากประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในช่วง
ก็เรียนครับว่าเรามีความพร้อมครับในเรื่องของการเตรียมการต้อนรับนะครับ ก็ฝากเชิญชวนพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับ ให้เชิญชวนเข้ามาเที่ยวในช่วง high season ของบ้านเรา และก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ก็เตรียมตัวในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านที่ดีนะครับ ในการเตรียมรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ขอบคุณครับ